จังหวัดหนองคาย มอบผ้าห่มกองทัพบก ร่วมใจต้านภัยหนาว ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วย ตามโครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาว เพื่อบรรเทาความหนาวเย็นตลอดห้วงฤดูหนาว และเพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันเอกจักรพงษ์ โพนาแค ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชน ในพื้นที่ชายแดนที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วย จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ผืน ตามโครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาว ณ ศาลาประชาคมบ้านกองนาง ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นอกจากนี้ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ยังได้ลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนตามบ้านจำนวน ห้า รายอีกด้วย กองทัพบกโดยกองบังคับการควบคุมที่สอง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้จัดกิจกรรม โครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาว โดยได้นำผ้าห่มกันหนาวมามอบให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วย โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อมอบผ้าห่มให้กับประชาชนในพื้นที่ได้นำไปใช้ประโยชน์ภายในครัวเรือน เพื่อบรรเทาความหนาวเย็นตลอดห้วงฤดูหนาว เพื่อมอบให้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดน เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ในการจัดซื้อผ้าห่มกันหนาว และเพื่อเป็นการบูรณาการของหน่วยงานในพื้นที่ในการให้ความช่วยเหลือประชาชน จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน